อะจืบ มื้อนี้ได้น้ำขาวมาหน่อยนึง พอได้กินแก้แซ่บ ตำบักหุ่งเมียตำให้ ต่อจาก EP แรกครับผม โอ้ย ทอดแมงเลย
ของแซ่บ
ว่าจะฟ้าวกินอะไร ถ่ายกล้องได้ไหมเฮ้ย
มันแซ่บนะ
พี่ทอดแมง นี่ ส้มตำใส่ถั่ว มีถั่ว มีเส้นมะละกอ ตำรวม ดูย ฝีมือเมียเด้อ นี่เด้อ นะ ผักกะเดากับกะหล่ำครับผม
กะเดา
เดี๋ยวขอยกน้ำใสแจกกินก่อน อ่ะ กินข้าวเช้าเว้ย อ้าย
แซ่บ
ไว้ บ่แซ่บหรอก ลิงครับ ลิงหม่องใดก่อนวะ แน่ เมียน่ะ
เมียก็กินได้เนาะ นี่ต้องแซ่บ
ปั๊บ ลิงหม่องก่อนเลย ตรงกลางเลย
เนี่ย ได้ของ
อื้อหือ
บักกอกแซ่บ
ท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อ เรากินกับเมียสองคนเนาะ เนี่ย แซ่บอีหลีว่ะ ส้มตำครับ ทอดแมงไอ้ เขาเอิ้นแมงหยังวะ
แมงสะดิ้ง
แมงสะดิ้งบ่ เข้ากันปานหยังวะ
ขมคัก
เจอกับกะหล่ำ
กะหล่ำหวานๆ กับสะเดาขม
ๆ บ่ได้มาขมก็มีผักกะเดา
ของหวานแบบนี้
เนี่ย กะหล่ำ
กะหล่ำ
น้ำพี่กันแค่ไม่จังหน่อย ของบ่เข้าหน้าเพิ่น บ่เข้าก็โบกหน้าไหม
มันบ่เข้า
บอกดูให้กันกินข้าว มีครอบครัวไผไปคือครอบครัวข่อยบ่
อ่ะ มันจะมีสีสัน หวานหลาย
บอกดู อนุญาตใช้มือเด้อ ผักกะเดา กินกับหยังก็แซ่บ ยกเว้นกินกับข้าวลอดซอง มันบ่เข้ากัน แล้วแต่คนมักเด้อครับเด้อ นี่เด้อ ผมมักผักกะเดาคือก็ต้องหุงกับกินจังซี่ตลอด
แซ่บ
ที่ขม เฒ่าเอ้ย ข่อยอะไร
ติดเค็ม
พริกเข้มไปนี้บ่หลายมันก็
จังไรมันสิแบน
ของแซ่บครับ นี่ละ เออ งานมากเสียครับผม กับเมีย กินโมโมแม่แม่ กินหยังกันแล้ว กินยังไงอยู่ยังไงครับ หาเงิน ไปดูจ้างเขา ชีวิตมาสู่อยู่กรุงเทพฯเนาะ มาอยู่ห้องเช่าเนาะ เนาะ โอ้ย เนี่ย กลับมาอยู่บ้านอยู่ แต่ทุนยังบ่มี เมื่อมีทุนพุ้นล่ะ เดี๋ยวกลับมาอยู่บ้าน จะถ่ายคลิปอยู่บ้านให้เบิ่ง แต่ว่าประมาณอีกบ่กี่เดือน บ่กี่มื้อผมก็จะได้กลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวไปถ่ายชมวิวบ้านนอกให้เฮาเบิ่งเนาะ บรรยากาศดีๆ สไตล์อีสานบ้านนอกเฮาให้เบิ่ง
ขม ขม สะเดาขมแห้ง
ขมแล้วเจ้าของใส่หลายเนาะ
บ่ว่าสะเดา
จังว่าแล้วกินหลายก็ขมตัวเราม่วนให้คำ เดี๋ยวไปย้อนแม่นสำหรับบ่ได้ต้มมันขมได้ ข้าวต้มมันสิบ่ขม น้ำขมมันออก
แต่ตอนนั้นไปซื้อมาสดน่ะบ่ขม สะเดาหวาน
สะเดาหวาน ไผหวานบ่แม่นน้ำตาล บ่เชื่อ เพราะว่าสะเดาหวานบ่เชื่อเหมือนไม่น้ำตาล ไม่น้ำอ้อย เออ สะอ้อยหวานเชื่ออยู่
อ๋อ สะเดาหวาน สะเดาจืดนั่นละ เออ สะเดาหวาน
อ๋อ สะเดาหวานบ่มีดอก ท่านเขาเอาน้ำสะเดาติ เขาว่าบ่ต้องน้ำตาลไปใส่
เออ
เอ้า ก็จั่งซั่นล่ะ ฝีมือเมียครับ แซ่บครับผม ตำบักหุ่งมาเลย โอ้ย ส้มตำ ทำยังไงเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าครับ
เป็นขายบ่ออก กินสองอย่าง แซ่บหลาย
ตายแล้ว
เปล่าหลาย แม่ออกข้าวมาไหม
อร่อย สมัครเขาครับผม <coughs> เออ โอ้ย สมัครเขา
ว่า
โอ้ย เกือบแม่นบ่รอด พี่น้องเอ้ย สมัครคำเขา ข้าแต่เว้าอยู่ <coughs> อ้าย แซ่บอยู่กับแมงเนาะ
แซ่บอะ มันไข่ก่อน แล้วมันอ่อนนำ มันบ่คืออันนี้ จิ้งหรีดดำ
บ่คล้ายแมงซอน แมงซอนมันจะมีขาหน้าที่มันขวาดจังซี่ จังซี่ เห็นบ่
เออ ก็ฮู้อยู่ดอก เว้าก็ฮู้อยู่
จักหลายอย่าบ่ฮู้เนาะ
โอ้ย ลูกชาวนาอยู่บ่ฮู้
เนาะ เฮ้ย มันมีมารยาทเด้ มันสิจังซี่ เวลามันตาย แมงซอนอยู่จังซี่ มันจะบึ้ม ควัก เอ้า บ่เชื่อเบิ่งโลด บ่เชื่อ ในสารคดีเฮาเรียนมา อีหลี แซ่บบ่
แซ่บแล้วนะ
อยากกินหลายๆ เถาะ หมด จังหวะ
กระเทียมมันแซ่บ
บ่ตำ
กินแบบนี้แซ่บ ลืมนะ มันตำยังไงได้ มันใส่ปลาแดก ใส่น้ำ ตำกับอันนี้เท่านั้นแหละ
มาพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดฝาก ตามไปทาง สปป.ลาวพร้อมเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยว EP หน้าเฮ็ดคลิปตลกให้เบิ่ง อันนี้เพิ่งเอาลองลงเบิ่งซื่อๆ ว่ามันเป็นจั่งใด ว่ามีผลตอบรับดีบ่ ผมว่าสิเฮ็ดคลิปตลกให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังสิเอาเงินไปซื้อคอม ซื้อกล้อง ก็ช่องผมนี่ล่ะ อยากเฮ็ดคลิป อยากตัดต่อ เพื่อความ คลิปของผมน่ะ ไม่มีสาระนะ เป็นคลิปตลกไร้สาระเพื่อความบันเทิงทั้งนั้น ที่คนเข้ามาดู ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ ง่า